สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องซุบ่อน มื้อนี้ก็มาช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เฮาก็บ่เคยเห็นนะ ป้า เคยพุ่น ป้าจะเล่นน้ำพี่น้อง ป้า แม่นจ้า เออ ธรรมชาติ พี่น้อง ไป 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 ป้า พี่น้องเอ้ย มาเห็นกันเด้อ พี่น้อง คนไหนเนาะ ตัดสลุงบ่ บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย ป้า เฮ้ยเนาะ น้ำแห้งได้ ตัดตาพี่น้อง หนูซุยพี่น้อง หนูซุยจ้า ใส่ อ้า อ่อนปลาพี่น้องเอ้ย ปลาหน่อย ปลาหลายเนาะ พี่น้อง คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย ปลาให้น้ำแห้งเนาะ พวกพี่น้อง พวกพี่น้อง อ้า บาดเดียวพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง ผู้ปลา อ่อนน้ำนี่พี่น้อง ตกสลุงพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ตกสลุงกันเด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง น้ำแห้งเลยเนาะ ปลาเถอะ เฮ้ย โคตรเกินพี่น้องเอ้ย หลายเกินเลยเนาะ พี่น้อง อื้อหือ หลายพี่น้อง หลาย หลายพี่น้อง เออ บ่ ปลาพี่น้อง ปลาพี่น้อง กลัวพี่น้อง บ่มี ปลา มีแต่ปลาซิวเนาะ ปลาขาวเนาะเนาะ ปลาเลย โอ้ย พี่น้อง หลายเกินไป ปลาขาวนะ บ่ จะคือว่าให้ลงบ่ลง ปลา ให้ปลาตัวเฮ้ย เห็นบ่ ปลาเต้นพี่น้อง พูน ปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาขาวนะ เฮ้ย ปลาเต้น เฮ้ย ปลาเต้นพี่น้อง อ้า พี่น้อง ปลากระโดดกระเดียดเถอะ เออ ปลาลายพี่น้อง ปลา ปลา เฮ้ย ปลาเต้น ปูด ปลา พี่น้องเอ้ย บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นพี่น้อง พี่น้อง ปลา โอ้ย มันก็ม่วนนะเนาะ เนาะ เออ มันก็ปวดแล้วเนาะ เนาะเอ้ย มันแต่ปลาขาวเนาะ เฮ้ย พูน ปลาพูน ตกสะลุงจ้า พี่น้องจ้า พูดพี่น้องครับพูด เนาะ โอ้ย อยากตึกน้ำเลยนะ โอ้ย ปลาพี่น้อง มีแต่ปลาขาวเนาะ ปลานะ พี่น้อง พี่น้อง ปลาลายพี่น้องเอ้ย แม่น แม่น เออ เออ สะออนปลาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นทางเบิดนะ พี่น้อง เลยติดตามช่องสาวจ่อยคือกันเด้อ ปลาเถอะเฮ้ย ปลาเถอะพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง เออ เออ มีหกกุ้งปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ้งกับปลาเนาะ หลายเกินเลย แม่น เออ ปลาตะกะโคบ โอ้โห ดูพี่น้อง ตำหมวดนะเด้อ หลายเกินพี่น้องเอ้ย ปลากะหลายเลยปลานะ แม่น แม่เคิงคองนะบ่ ปลาเฮ้ย ผู้เอ้ย นะ ผู้ โคตรปลา โคตรปลาเนาะ น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย แม่น กินปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตึกสลุงจ้า ไปไป โอ๊ย เริ่มต่อนะ มาต้นนี้ต่อ โอ้ แดดทำไม มีเหือเพาะผู้พังตัวนั้นนะ เออ ไปป่ะ ไปยังบ่อน้ำตกป่ะ
มันไหนที่มันวิวมันแบบนี้
ใช่
ตอนเอามาตอนน่ะ เอามาสามไปเนาะ
สไหน
มาแบบมาฮอดนี่นะพอดีตะเว็นแบบว่ากำลังสิตกดินนะ ว่ามายืนถ่ายเลย
พี่น้องครับคุณ บ่เคยเห็นปลาหลายพี่น้องเอ้ย แต่สิม่วนนะ อากาศดีดีพี่น้อง
เนี่ยยังว่าปลาเต้นนะ
เออ
เต้นง่าย เขานะไป
ออนปลานะ
เฮ้ย เต้นมุกมุนนะ
ปลา โอ้ย
เฮ้ย ตาน้ำปลา
ปลาหลายพี่น้อง
เต้นกับโตไปแล้วใช่ไหม
ไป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  ไปถ่ายรูปปลาจะบาดไปถ่ายรูปปลา ของน้ำครับไป พวกของน้ำไป ผู้พี่น้องผู้พัง ลิงกินพี่น้อง เอ้า สเกตพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พอสำเนียงขอลาปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย